พากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีน้อมสติเข้ามาภายในให้มรรู้กายรู้จิตนิโยในปัจจุบันถือเอาปัจจุบันเป็นการบำเพ็ญจิตตะภาวนา การภาวนาถ้าไม่กำหนดลงในปัจจุบันแล้วจิตใจสงบไม่ได้ให้เข้าใจถ้าใจมันอยากคิดส่งไปอดีตอนาคตกอกสะกดไว้เพ่งอยู่ในปัจจุบันนี้มันจะเกิดทุกขเวทนาอะไรขึ้นก็อดทนเอาอย่าไปหวันไหวกับมัน เรื่องของขันห้าเรื่องของกิเลสมันไม่มีหรอกความสงบไม่มีมีแต่วุ่นวายมีแต่พุ่งส่านไปอย่างนั้นเแีลยมีแต่สมาธิเท่านั้น,นมันสงบลงได้อันนั้นเราต้องมุ่งใส่ความสงบเป็นที่ตั้ง ทำยังไงจิตจะสงบลงไปก็ทำลงไปเพ่งลงในปัจจุบันอย่างที่ว่านี้แหละมันจะสงบลงได้เลยหยุดยั้งความคิดความนึกแม้มันพุ่งส่านไปในอารมณ์ต่างๆให้พากันทบทวนดูให้ดีให ตนปล่อยตนของตนคือปล่อยจิตนี่นะให้คิดไปตามกระแสของตัณหาความอยากความปรารถนามานับชาติไม่ทวนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรได้แต่ทุกข์เกิดมาในชาตินี้เราก็มาตกเป็นทาตของตัณหาคือเป็นทาตแห่งความอยาก อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิน้นสุดเมื่ออยากแล้วไม่ได้ตามประสงค์ก็เป็นทุกข์เมื่ออยากแล้วไปสแสวงหาการสแสวงหามันก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วมารักษาดูแลอยู่ก็เป็นทุกข์ลัวมันจะหายผู้มีเมียมา ถ้าเมีมีรูปสวยรูปงามบ้างเช่นนี้แล้วก็เราแกง้งกลัวเมียจะไปเล่นชู้จากผัวไอ้ผัวก็เป็นทุกข์เป็นร้อนบางทีเห็นเมียไปแสดงกิริยาเจ้าชู้อะไรนิดหน่อยก็ถึงกับฆ่าเมียตายเพราะความหึงหวงนั่นแหละ ไอ้ฝ่ายเมียก็เหมือนกันถ้าไปได้ผัวลูกหล่อเจ้าชู้ซะบ้างหวงหลายผัวไปติดพันกับหญิงอื่นหรือไปสังคมกับหญิงอื่นไม่ได้จะต้องทะเลาะอีกว่ากันเลยนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าของรักของชอบใจต่างๆเมื่อได้มาแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขสบายเมื่อไร แกวแวนเงินทองก็เหมือนกันเื่นได้มาแล้วก็ต้องมารักษากลัวโจรขโมยมันจะมาลักมาจี้ปล้นเอา,เอาฝากไว้ธนาคารมันก็ปลอดภัยดีว่างั้นยิงโยู่เวลามันอยากได้อะไรมามันก็ไปถอนเอามาจ่ายก็หมดไปหมดไป ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้อถ้าสมบัตินั้นยังเหลือยังมีโอเวลาจะพัดพลาดจากมันไปหรือจะตายจากมันเนี่ยก็เสียดายอะไรก็เป็นทุกข์ใจบุคคลผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจตัวเองเนี่ยยอมเป็นทุกข์กับสมบัติทั้งหลายในโลกนี้โดย สามการอย่างว่ามานี่แหละให้เข้าใจู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็จึงเบื่อนายท่านผู้มีอินทรีแก่กล้าจึงได้ออกบวชเพราะว่าพิจารณาเห็นว่าสิ่งที่ตนต้องการปรารถนานั้นล้วนเต็มไปด้วยภัยอันตรายอยู่รอบด้านลเลยไปอย่างนั้น เมื่อได้คิดเห็นได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้ถอนตัวออกจากการครองเรือนมาบวชในพุทธศาสนาแล้วตั้งใจฝึกฝนจิตใจของตนให้ดีโดยความไม่ประมาทเพราะเพียงแต่เบื่อในในการครองเรือนเท่านั้นแล้วนี้มาบวชไม่ใช่กิเลสมันหมดไปเพียงแต่มันสงบ ลงไปชั่วคราวเท่านั้นเองถ้าเกิดความประมาทเผลอเลินเล่อเข้าไปเมื่อใดกิเลสของเก่านั่นแหละมันก็ลุกขึ้นครอบงำจิตใจอีเอกบวชมาแล้วก็อยู่ไม่ได้เอกก็ต้องสึกออกไปสึกออกไปแล้วไปทำการทำงานหาเลี้ยงชีพบ,บนทุกแบบนี้นะโอ้ยถ้าบวชอยู่แล้วก็ยังสบาย เออสืออกมาแล้วก็มาทํางานทําการก็เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้นะมีแต่เรื่องทุกข์ในโลกสงสารอันนี้ถ้าเราจะเพ่งพิจรนารณาดูโดยเหตุผลจริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะให้ความสุขยั่งยืนอยู่ได้สุขก็สุขชั่วคราวเท่านั้นเองไม่ใช่มันสุขยั่งยืนเมื่อไหร่อ่ะไออย่างนี้นี่มัน ความจริงมันมีอย่างนี้น่ะมันควรจะคิดควรพิจารณาผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้มีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์เช่นนี้ละก็สมควรที่สมควรจะพึ่งภาคเพียรพยายามอ ฝึกตนทรมานตนเข้าไปก็ในเมื่อเราเห็นโทษเห็นทุกข์ภัยในสงสารแล้วก็จึงได้สนใจในการปฏิบัติธรรมผู้ผู้เป็นคารหัดก็ปฏิบัติได้ไม่ใช่ปฏิบัติได้แต่นักบวชทั้งที่เห็นภัยในสงสารอยู่นั่นแต่ก็ยังไม่สามารถ ที่จะสละมันได้โดยเด็ดขาดก็ต้องอาศัยทุกันแหละเป็นอารมณ์ปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านในเรือนนั่นเองนี่แหละทุกหนอทุกมันเป็นอย่างนี้สอนตนเข้าไปความทุกข์นั้นเกิดจากกันหาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในอริยสัจการทำทั้งที นั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนจริงๆทาระความอยากได้เท่าใดทุกมันก็ทุกทางใจก็เบาบางไปได้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเป็นคเครือหัาคลองเรือนไม่ใช่ว่าจะละไม่ได้ตัณหานะเราก็เลือกละในสิ่งที่พอจะละได้สิ่งใดยังละไม่ได้ก็อาศัยมันไปก่อน เห็นตัญหาที่มันพาให้ไปทำบาปนี่มันควรจะละทิ้งมันเสียเลยไม่ควรจะหล่อเลี้ยงมันไว้เพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แลน,นาประการทุกข์ในชาตินี้แล้วยังไม่พอละโลกนี้ไปแล้วก็ไปทุกข์ในโลกอื่นต่อไปอีก ้วยอำนาจแห่งบาปกรรมที่ตนทำเพราะอาศัยสัญหาเป็นมูลเหตุเนีเนี่ยมันทำบาปกรรมเส่ตตนแะบาปกรรมมันก็นํำไปสู่ทุกข์เป็นธรมรมดาเนี่ยเหมือนอย่างที่เรื่องอดีต่เรื่องอนาคตบุคคลก็ไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่ว่าก็ขาดคะเนเอาว่าเป็นไปได้ เพราะเราถือเอาปัจจุบันนี่เป็นเครื่องตัดทินปัจจุบันนี่บุคคลที่เป็นทุกข์อยู่ในโลกกันนี่นะ่ะมันก็ทุกข์เพราะตัณหาไม่ใช่เหรอนี่นะแหละการคลองเรือนมีผัวมีเมียมีลกูกอก็เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมาเป็นเหตุให้ทำการงานแสวงหาโพคทรัพย์สมบัติ แสนทุกแสนยากแสนลำบากนี่อันนี้ไม่ไม่เพราะตัณหาเหรือหรือเพราะอะไรมองดูให้มันเห็นแต่ถ้าตนมันตกอยู่ในหลุมของตัณหามันคงไม่สามารถจะถอนตัวออกได้ก็พยายามถอนตัณหาไอ้ส่วนยำยาบที่พาไปทำบาปทำกรรมมันชั่วร้าย ห้าประการนี้ถ้าตัดรักทัพประพฤติผิดในกรรมกล่าวมุสาวาดเดิมสุราเมลัยกัญชายาฟินเฮโรอินตลอดถึงบุรีหมู่นี้นะก็พยายามละความชั่วเหล่านี้ออกจากกายวาจาใจของตนให้ได้ เมื่อละทัรหาอย่างหยาบนี้ได้แล้วก็คือว่าละกรรมละเวรความชั่วร้ายทางต่างได้ผู้นั้นก็มีความสุขกายสบายใจเวลายังมีชีวิตยอยู่นี่บุคคลผู้มีศีลแล้วย่อมไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเวรและภัยทั้งหลายก็ไม่เกิดนี้ เดี๋ยวว่าไม่ได้สร้างศัตรูให้มีแก่ตนของตนเช่นนี้แล้วนอนตาก็หลับสบายดีไม่ไม่นึกกลัวใครจะมาแก้แค้นตอบแทนถ้าที่ตนไปทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่มีนี่อันนี้สองสินที่เราเห็นได้ในปัจจุบันไอ้ที่มนุษย์ที่มันเบียดเบียนกันฆ่ากันตายอยู่ในโลกนี้นะ ล้วนแต่เป็นผู้ไม่มีศีลทั้งนั้นเลยลองสังเกตดูไม่สํารวมในศีลเบื้องต้นนี้ก็ยังไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันทางด้วยกายหรือด้วยอาวุธต่างๆก่อนแต่มันทำร้ายกันด้วยกิริยาวาจาอันหยาบโลนต่างๆ นี่เมื่อโกรธกันขึ้นมาแล้วก็พูดคำหยาบคายด่าแช่งกันเข้าไปผู้ที่ถูกด่าก็โกรธเออต้องด่าตอบกันไปมีผู้ห้ามก็เลิกลากันไปแต่เราก็ผูกใจเจ็บเพรอย่างนั้น,นแนลเห็นเมื่อได้โอกาสากระทบกระทั่งกันเข้าไปกระเทาะว,วิวาทกันอีกอย่างนี้นะ เมื่อมันหนักเข้าหนักเข้าก็ถึงกับลงไม้ลงมือสะสมอาวุธปะัดปะหันกันขึ้นไปให้ล้มให้ตายไปหมนี่เรื่องของที่เป็นผู้ไม่สำรวมในศีลเป็นผู้ไม่ละตัณหาความอยากอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเแหละมันก็เป็นเหตุให้ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันในปัจจุบันนี้นะมันเป็นอย่างนั้น เมื่อเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างบาปสร้างเวรไป่ไว้การเบียดเบียนการผูกใจเจ็บต่อกันมันเป็นกรรมเป็นเวรมันหาได้สงบลงไหมในเมื่อยังไม่ได้แสดงความผิดต่อกันและกันไม่ขอโทษกันไม่ได้ให้อภัยต่อกันและกันแล้วอันเวรนั้นมันก็ติดฝอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อมันได้โอกาสเมื่อใด มันก็ให้ผลเมื่อนั้นถ้ามันไม่ให้ผลในไม่ได้โอกาสในปัจจุบันนี้มันก็จะไปให้ผลในชาติหน้าต่อไปเอา่ามันเป็นอย่างนี้เรื่องกรรมเรื่องเวรนะเรื่องการเรื่องกรรมเรื่องเวรมันก็มาจากความเป็นผู้ไม่สมรวมในศีลเพราะฉะนั้นอย่าไปละเลยผู้ปฏิบัติธรรมนะทั้งนักบวชทั้งคฤรหั์ อย่าไปลืมตัวให้ถือว่าศีนนั่นเป็นสมบัติอันล้ำค่าประจําชีวิตของตนเนให้นึก,กว่าถ้าตนละเลยสีนเสียเช่นนี้แล้วก็ตนก็จะต้องเป็นคนชั่วแน่นอนเตือนตอนบ่อยๆถอาถตาตนละสีนเสียแล้วความโลภโกรธหลงอันหยา ทายร้ายกาดทั้งหลายก็ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจนี่ต้องให้คิดให้ดำริเสมอไปหาดตนตนสรวมในสินอยู่ตราบใดแล้วกี่เลสเหล่านี้จะเกิดขึ้นในไม่ได้เลยเช่นอย่างสินข้อที่หนึ่งปานาติบาตอย่างนี้นะสันาา้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างนี้ มันก็เริ่มตั้งแต่ห้ามไม่ให้ทะเลาะวิวาทกันนี่แหละไปอ่ะนี่เพราะมันเป็นเส้นสายของการฆ่าสัตว์ัชีวิตการทะเลาะวิวาทกันกระทบกระทั่งกันไม่เคารพจำเกรงต่อกันและกันอย่างนี้นะต่างคนต่างก็แข็งกระด้างต่อกันและกันอย่างนี้มันก็เป็นเหตุให้ได้ทะเลาะวิวาทกัน เมื่อนักเข้าวันก็ลงไม้ลงมือประหัตประหารถึงการละการไปนี่ลองพิจารณาดูสิความเป็นผู้ไม่สำรวมในศีลในรอบขอบบางคนอาจจะเข้าใจไปว่าถ้าไม่ลงมือฆ่าผู้อื่นและสัตว์อื่นนี่มันไม่เป็นบาปหรอกศีลข้อนี้เพียงจะท้อวิวาตกันด่ากันแซงกันหรือว่า แสดงกิริยากายต่อกันอันหยาบคลายอันไม่ดีไม่งามอย่างนี้ไม่ถือว่าผิดศีลข้อนี้ผู้ใดเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยมันเรียกว่าเข้าใจมีความรู้สึกต่อศีลนี่หยาบหย,ยาบมากอันเี้ยไม่ได้เข้าใจหรือมีความรู้สึกต่อศีลนี่ละเอียดเข้าไปกว่านั้นถ้าหาว่าเข้าใจละเอียดกว่านั้น เราต้อเข้าใจตามที่ที่แจงมาเมื่อตะกี้นี่แหละต้องให้เข้าใจเหตุนั้นสิลนี่ยพระพุทธเจ้ายังแสดงไว้ในบาร,รมีสิบประการนั่นเละสีละบารมีศีละอุปาปารมีศีละปรมัทธะบารมี ศีลเนี่ยมันมีอยู่สามชั้นเนี่ยชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงชั้นต่ำนี่ก็หมายความว่าอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ,ะ,ะการทะเลาะวิวาทกันด่าแช่งกันหรือว่าตบตีกันไม่ถึงร่มถึงตายไม่ถือว่าผิดศีลอะไรทำนองนี้นะเนี่ยแล้วก็ แต่ว่าเป็นศีละบารมีศีละอุปปารมีแบบนี้เอาการเบียดเบียนกันกระทบกระทั่งกันด้วยกายด้วยวาจาไม่ถึงล้มถึงตายก็ได้ชื่อว่าผิดศินข้อนีอม้มันก็ละเอียดเข้าไปอย่างนั้นแหละผู้ที่รู้สึกตัวได้ว่า การกระทบกระทั่งผู้อื่นด้วยความโกรธความไม่พอใจต่างด้วยกิริยากายก็ดีกิริยาวาจาก็ดีได้ชื่อว่าผิดศีลผู้ได้รู้ได้อย่างนี้แล้วก็สำรวมระวังตนระวังมือระวังเท่าระวังกิริยากายวาจาไม่้มันกระทบกระทั่งคนอื่นแม้มันจะไม่พอใจต่อบคุคคลใดก็ขมใจละความไม่พอใจนั้น ไปเรื่อยๆจนควานจะดับไปจากจิตใจไม่พึงสะสมความไม่พอใจให้มากขึ้นในใจมันก็คลายเป็นความโกรธเมื่อมันมากขึ้นแล้วนะอะมันเป็นอย่างนั้นอธินาทานกามเมสุวิชาจั์มุสาวาตท่องเสพของมืนเมาต่างๆโมนี่มันก็ล้วนตั้งแต่ เป็นบอ่อเกิดแห่งความโกรธความพยาบาทเป็นบอ่อเกิดแห่งการฆ่ากันเบียดเบียนกันเลยกันเป็นกรรมเป็นเวรทั้งนั้นเลยต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่้วนผู้รักษาศีลน,นะอย่าไปนิ่งนอนใจต้องให้รู้รายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆไปเช่นนั้นมันจึงจะสามารถสํารวมศีลห้าข้อนี้ ให้ได้โดยครบท่วนบริบูรณ์เรียกว่าเป็นศีละประมัตถบารมีขึ้นไปคือสีละประมัตถบารมีเนี่ยเป็นการรักษาสินอย่างเข้มงวดกวดขันจริงๆถึงกับว่าเมื่อตนได้สมทานมั่นในศินอย่างนี้แล้ว ใครมาใช้อำนาจวาใหญ่บังคับให้ทำลายศีลข้อใดข้อหนึ่งอย่างนะี้นะผู้นั้นจะไม่ทำลายเป็นเด็ดขาดได้ถ้าไม่ทำลายจะฆ่าเอาฆ่าก็ฆ่าไปยอมเสีชีวิตเพื่อศีลโดยตรงเหมือนอย่างโจนขโมยแต่อดีตทนหลังเสดชาติศาสนาพระพุทธเจ้ากัะสสะปะรักของเขาแล้ว าการวิ่งหนีเข้าป่าไปเจอพระขอพึ่งพระพระท่านก็ให้สมทานศีลเมื่อสมทานศีลแล้วท่านก็แนะนาําว่าอย่าไปเบียดเบียนตอบโต้เจ้าของทรัพย์เสดเขาตามมาเขาจะทําอะไรก็แล้วแต่เราต้องสํารวมในศีลให้มัน่นแล้วเราจะได้ไปสู่ความสุขเมื่อละโลกนี้ไปแล้วโยนเรานั้นเชื่อพระเถระก็ปฏิบัติตาม เจ้เขาของิดตามมาเขาทุบเขาตีจะล้มจะตายก็ไม่สู้เลยใจฝักใสนึกถึงแต่ศีลน,นึกถึงแต่คุณพระรัตนกัยเป็นอารมณ์พอคนเหล่านั้นตายลงแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดิงในข้างนั้นฝังว่ามีจำนวนถึงเก้าร้อยคนเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึง้ทรงแสดงอานิสงส์สินไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติผู้มีสินจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ดังนี้ก็ได้เก่โจรเก้าร้อยคนนี่แหละเป็นอุทาหรณเป็นตัวอย่างถ้าหากว่าสละชีวิตเพื่อสินจริงๆเช่นนี้แล้วแม้จะตายจะอายุสั้นในโลกนี้ มันก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ตายครั้งนี้ต่อไปมันก็จะตายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าบุคคลตายไปด้วยความเป็นผู้ไม่มีศีลอย่างนี้เนะี่ยก็จะไม่มีทางจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไปไม่ได้เลยอย่างนี้นี่แหละท่านเรียกว่าสีละประมัตถบารมี แปลว่ารักษาศีลอย่างยิ่งเลยทีเดียวเป็นอย่างนั้นเร่ะฉรนั้นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ไม่เฉพาะแต่ศีลอย่างเดียวแหละแม้สมาธิก็ดีปัญญาก็ดีมันก็ถูงขึ้นไปโดนลำดับอย่างนี้แหละแต่ผู้ใดมีความภาคเพียนไม่ท้อไม่ถอยแล้วเช่นนี้นะ ก็สามารถที่จะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี่ให้สูงขึ้นไปโดยลำดับถ้าบำเพ็ญศีลนี่ให้ไปได้ถึงปรมัตถษ์ศีลละเอเนี่ยมันก็แน่นอนแหละการบำเพ็ญสมาธิมันก็สูงขึ้นไปได้อืมันเป็นปยางนั้นเพราะว่า กิเลสอันหยาบหยาบมันระง,งับดับไปด้วยอำนาจแ่งปวามตัธาทีนอย่างนี้นะมันยังเหลือแอะกิเลสอย่างกลางนี่เรามาพยายามบำเพ็ญทำใจให้สงบระง,งับลงไปเช่นนี้แล้วก็สามารถที่จะระง,งับกิเลสอย่างกลางนี้ลงได้ ถ้าเราเพียนเพ่งจิตใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะให้ใจมันสงบหนักแน่นลงไปอย่างนี้แล้วก็นิวรลนธรรมทั้งห้าประการนั้นก็ย่อมสงบระง,งับลงดังแสดงมา